สวัสดีครับกับ LINE Rangers VS Battle Mode ครับ ของรางวัลสุดประทับใจครับ ได้ขนนกพิเศษอีกแล้ววะ ออกมาก็สู้กันเท่าๆกันนะนะ โอเคครับโอ้เพิ่งได้เข้าเกมเนี่ย หลังสี่ทุ่มเมื่อคืนก็ไม่ได้เข้าเลย หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ สิบบวกสอง หมดสิ้นเดือนนะครับ อยากเปิดอีกเหมือนกันนะ การันตีเจ็ดดาวให้ แต่ดูแล้วเปลืองอ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ถึงจะพอ ถ้ามีวันกบแดงก็อาจจะ ได้กบแดงเจ็ดดาวสักตัวก็โอเคนะ แม่แต่เราก็อยากได้มากกว่านั้นไง เรนเจอร์ตัวใหม่ครับ ก็พอเห็น skill กันบ้างแล้วมั้ง โอเคครับ Battle Mode กันเลย จัดทีมก็มีแค่นี้แหละ ไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ก็บอกแล้วก่อนหน้านี้ที่มันสุ่มได้เยอะๆทำให้ทีมเรามันฟูขึ้นไง ทีมเรามันเจ๋งขึ้นเยอะเลย แต่พอเราจับกบแดงได้บ้างไม่ได้บ้างก็ อาทิตย์หนึ่งจับได้ตัวสองตัวเนี่ยมัน ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> มันนิ่งสนิทเลยทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่ง ซึมไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก็สะสมรูบี้ใหม่แล้วกัน น้องไม่ทนกันไม่ไหวก็อดเจ็ดดาวนะแต่เปิดเดี่ยวๆแล้วน้องได้ดวงดีก็แล้วแต่ แต่ก็เห็นคนได้เจ็ดดาวรวมๆกันนะ เพิ่งเห็นเลยกับตาโหทำไมเขาได้ขนาดนั้นวะ เห็นแล้วก็อิจฉาเหมือนกัน ดูเราดิ เราเออเราก็ได้ก็จริงอะนะ ตัวท็อปด้วย แต่แค่นั้นจบเลย ที่เหลือก็คือ ไปอัพเอาเอง แล้วจะให้เราอัพเองแต่เราไม่มีอะไรเลย โอเค Battle Mode ดีกว่า อาทิตย์นี้โอ้โห ตกมา แปดพัน กว่าอันดับนะ เมื่อคืนยังติดหนึ่งในแปดสิบอยู่เลย เอ้ยหนึ่งในหมื่น โอ้ทันเพื่อนปะวะ โอเค สุดหายใจลึกๆครับ รู้ว่ามันทรมาน มันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้ว กระตุกโคตร กลับไปเลยดีกว่า เราไม่รับ damage ครับ มีเทโอซ้ำครับ เวลาเลือดมันเหลือครึ่งหนึ่ง มันจะกระเด็นถอยหลังไปหนึ่งครั้งครับ ทำให้การโจมตีของมันชะงักไป เราก็เป็นโอกาสให้เราซ้ำให้ตายได้ ครับเทคนิคก็ประมาณนี้แหละ แพ้สิ แพ้นัดไหนไม่รู้ ก็เจอ step เดิมๆมาครับ เจอตัว top เยอะกว่าเราก็แพ้แล้ว เจอตัวแปดดาวด้วยกันพี่ก็แพ้แล้ว คือเลือดมันเยอะไง แล้วตัว skill ฝ่ายเราต้องอัดสักสองสามทีอะ กว่ามันจะตายกันอะ โอ้ ฟีดด้วยอะ สามสี่วิอะ ถึงจะติดชาค้างอีกหน่อยแต่ขอจุดไว้ตรงนี้ครับ โอ้โห โหดงั้นเว้ย เสร็จไป เสียเปรียบเลยครับ แพ้แล้วละมั้งพลาดไปหน่อย ที่จริงไม่ใช้ skill ก็ได้ เอ้ยได้นี่หว่า ค่ามันเกลี้ยงอยู่ หรือจะจะจัดการไอ้ตัวหน้ายังไง เออ ปีด ดีที่เขาไม่ใช้โล่เหมือนกันครับ ถ้าเขาใช้โล่ขึ้นมา เราก็จะโดนดันกลับในแป๊บเดียว นี่ครับ มีตัวโล่แค่ตัวเดียวมันทำให้เกมเปลี่ยนเลยนะ บีบให้เราต้องใช้ item ไง โอ้ ต่อ สองตาเองนี่หว่า เหมือนเล่นมาสิบตาแล้ว ด่านกว้างครับ พอได้ครับ พอได้ก็ดันดันไปก่อนครับ โอ้ โดน skill ตัวตัวไหนไปวะ โอเคครับ ซุปเปอร์ตามครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรพอได้จังหวะเดี๋ยวจะพัดกลับครับ โอ้ มันฟรีก่อนเลยเว้ย โอเคครับ ฟรีตามก็ได้ครับ เฮ้ยโดนอะไรวะเอ๊ะ เจอไอ้พายุ <laughs> เจอไอ้ก้อนหินนี่เหรอ อับดุลลานี่นะ โอ้โหครับโอเคครับโคบี้เราติด skill ด้วยครับ โคบี้เราวิ่งไปถึงแล้วครับ โอ้ skill โหดๆทั้งนั้นเลยเว้ย พี่ก็อยากปรับทีมทีมใหม่แล้วนะเพราะมายืนแนวหน้ากันหมดไง คือถ้าอัดเขาไม่ลงเราเราก็แพ้ เพราะเนี่ยทั้งทั้งแผงเลยเนี่ย พอตรงข้าม splash อะไรมาโดนกันหมดเลยครับ แล้วถ้าแค่เขาติด skill ใหญ่แค่ทีเดียวรุ่งเละเลย และถ้าเจอตัวแซนขวาด โดนพิงโคนี่โดนทั้งตัวทั้งทีม โอ้โห ก็คิดอยู่ว่าจะปรับแก้แต่ไม่มีกบแดง จบเกม แก้ได้ตัวเดียวครับพี่ก็อาจจะเอาตัวชิลขึ้นมาสักตัวหนึ่ง แต่ก็เสียดายตัวทำเกมพี่นะ เดี๋ยวค่อยไปพูด แต่ละตัวมันก็มีข้อดีของมันแล้วแล้วไง เราก็เออเสียดายเว้ย อะไรวะมาถึงก็ skill ติดแต่ดอกแรกเลย เราก็มี skill นะครับ เอาดิ skill ก็มีเหมือนกันเอา นี่ครับถ้ามันต้อนเขาอยู่ได้อย่างนั้นน่ะเขาจะโผล่มาแค่ตัวสองตัวครับ แล้วเราแค่อัด splash ก็โดนแล้วครับ นะครับ Ranger เขาหมดแล้ว โหจะออกมาเพียบกัน พอ Ranger เขาหมดก็ได้จังหวะของเรา เขาบีบให้เขาใช้ไอใช้ item อะแล้วก็ใช้ตาม ยอมโดนอัดสักสักทีก็ได้แล้วก็ใช้ตาม เหนื่อย มี sound effect ด้วยครับ <laughs> ใช้ไม่ได้หยุดยาวด้วยนี่เออ เจอระงับรายการก็ไม่ได้ พี่ก็ไม่อยากทำตัวขี้เกียจ จริงไม่ต้องพัดก็ได้ใช่ใช่ไหม แต่ตัวแม่มดมันแสบจริงๆว่ะเฮ้ย คือเขาใช้สูตรนี้ก็โอเคนะ ซุปเปอร์ตามไหมครับได้เปรียบครับ แซลลี่ใกล้เต็มแล้วด้วยครับ พอเขาหายแล้วยิงแซลลี่ซ้ำครับ ดูจังหวะกันครับ โอ้โหเบรกไม่อยู่เว้ย วิ่งทะลุมาแล้วดีครับไอตัวนี้ไม่มี skill shield ครับ โอ้โห กลายไปเราจะพลาดแล้ววะ เรียบร้อยครับ แย่ไป เขาหายก่อนแล้วครับ หลายวิด้วยครับ โอ้โหโดนอะไรวะ เฮ้ยเราก็ขวาดเขาได้เกมเหมือนกันเว้ย โอเคครับได้เปรียบอยู่ครับไอเทมหมดทั้งคู่แล้วครับ ดีครับที่พลังเราเหนือกว่าครับ ตัวโล่ของเขา ดาวน้อยไปครับ และที่เหลือเป็นตัวน่าจะเป็นตัวเก็บเก็บเลเวลครับก็ไม่มีปัญหา ถ้าจัดชุดเทพมาแพ้แล้วล่ะตะเกีย เมื่อกี้ไม่รู้ใครขวาด ทีเดียวฝ่ายฝ่ายเขาเกลี้ยงเลย อันนี้ก็อึนครับมึนหัวครับพูดไม่ออก จัดหนักไปหน่อย โอ้ยแล้วโดนเขากว่าแล้ว เขาก็มีมือมีตีแล้วนะ <laughs> เออจบแล้ว ไม่ยื้อกันนานครับ เลือดป้อมเลือดบ้านพี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอัพนะ ยังอยู่ระดับแรกๆเลยมั้ง คือส่วนใหญ่จะเอาไป ส่วนใหญ่จะเอาไปอัพอย่างอื่นมากกว่าครับ <coughs> เอ้ยจะเอาไปลงโหมด Endless Mode คือถ้าเลือดบ้านมันเยอะไงมันก็จบเกมช้า เราจะทำแค่ ล้านคะแนน เพื่อรับเงินสูงสุดก็จบละ ดูแผงหลังก็ดิจัดเต็มจริง มาครบทุกตัวที่เราเกลียดเลย ที่สำคัญถ้าโดนตีถึงบ้านอย่างเงี้ย ยุคนี้น่าจะแพ้เลยนะครับถ้าไม่มีพายุ เพราะไอ้ตัว บ่าวนักศึกมัน ติดโล่อยู่หน้าฐานแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีพายุก็เสร็จยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เหมือนขี้โกงนะ แต่จะให้ทำไงล่ะครับ มันก็ต้องอย่างนี้แหละ ก็บอกแล้วว่าทีมพี่มันยื้อไม่ได้ น้องก็ลองเล่นยื้อดูสิ เครื่องน้องรับกันได้หรือเปล่า เครื่องพี่ไม่ไหวอ่ะ โอ้ มาถึงกลางโลกเลยเว้ยเฮ้ย อะไรวะ เรายังกระตุกอยู่เลยเนี่ย วิ่งทะลุกันกันกันแล้วเนี่ย บางทีก็น่าเกลียดเกิน เรียบร้อยครับ ได้อย่างนี้ทุกตาก็ดีนะครับ ก็เรามาทำคะแนนนี่ เล่นโชว์บ้างบางตาครับ แต่ขอคะแนนเถอะ ถ้าขยันเก็บได้สักรอบนี้แปดสิบ รวมกับสักเจ็ดสิบเป็นร้อยห้าสิบครับ หาอีกร้อยห้าสิบก่อนกลางเดือนก็น่าจะได้สิบบวกสองอีกสักรอบครับ กลางเดือนก็น่าจะมีอีเวนต์เพิ่ม หกเจ็ด ดาวมาอีก หรืออาจจะไปเปิดวันกบแดงก็ได้ครับ น่าจะพอไหว พวกใช้เว็บปั๊มแต้มก็น่าจะโดนแบนไปหมดแล้วครับ เหลือแต่เคี้ยวๆแล้วครับ เคี้ยวๆไม่น่ามีปัญหา โอ้ ดักเสิร์ฟอีกแล้วว่ะ ใช้กันทุกทีมเลยมั้งเนี่ย เราก็ใช้ไหมครับ โอ้ โดนอะไรเอ่ย หงายทั้งฝูงเลย แกเห็นกำลังติดปั๊บโจมตีครับ เราก็ยิ้มแล้ว รอสักพักครับให้เขาอัดหน่อยก็ได้ แล้วก็ฟีดตามครับ รีบปั๊มซารี่ติดชานะครับ ไม่ใช่ตัวอื่น ปั๊มขึ้นมารอเลยครับ โอ้โห พลาดซะแล้วครับ ซุปเปอร์ด้วยก็ได้ครับ เสร็จเลยครับ แม่เขายิงแม่นจริงๆ แต่ชิลเราหายก่อนนะ แล้วชิลเขาหายก่อน เกลี้ยงครับ จบ โห ตรงนี้ครับ มันวัดพลังกันนี่แหละ ถ้ากดชิวช้ากว่านี้แล้วเขาดันไปได้ไกลๆ เราก็เสียเปรียบกันครับ เขาดันไปได้ไกลๆ แล้วเขาติดไอ้ตัวบาวก็ติดโล่ขึ้นมาเงี้ย เออ ก็จะเหนื่อยกันอีกนิดนึง โอเคครับ จบไปแล้วสิบตา เต็มอิ่มไหม พี่ละอิ่มจนจุกเลยครับ โอเคครับ สิบตาได้มาอันดับเท่าเดิมครับ เมื่อคืนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าครับ ก่อนนอน ครับไล่เพื่อนมาก็นิดนึง พี่คนนี้ถึงอยู่ไหนครับเนี่ย อันดับเท่าไหร่ครับ แต้มขนาดนี้อยากรู้ อือฮึ โอเค เรามาอธิบายทีมของผมดีกว่า ผมมาอธิบายทีมของผมดีกว่าครับ ว่าทำไมถึงจัดประมาณนี้ เขามีบราวน์นักสืบไว้ชิงพื้นที่ใช่ไหม ก็คือถ้ามันติด skill shield อ่ะ มันก็เหมือน ใช้คำว่าอะไร ยักษ์ปัก ยักษ์ปักลัน เหมือน marking จุดมันไว้แล้วว่าคุณไม่มีทางผ่านจุดนี้ไปได้ เรายึดไว้แล้วประมาณนั้นอะ เออ เราจะใช้แบบนั้นก็ได้ แต่เราก็ใช้ตัวนี้ครับ วิ่งทะลุพายุ ถึงมันจะติด skill เราก็ ถ้ามันติด skill ด้วย เวลาพัดกลับไปครับ มันวิ่งตามพายุทันครับ นี่ไป marking จุดใหม่ที่หน้าฐานฝ่ายตรงข้ามครับ โหดไหม นี่แหละครับเป้าหมายที่เราใช้ ถึงตัวใหม่ออกจะออกมาแต่เราก็ได้ตีก่อนสักทีอะถ้าเป็นตัวเล็กๆเราก็กวาดล่วงอะ และที่สำคัญได้ตีก่อนด้วยใช่ใช่ไหมในดอกแรก ก็ไอ้ทันกองที่โดนละพัดกลับอะโดนหวดเลย นั่นแหละคือข้อดีของมันที่ชอบที่ที่ที่ใช้อยู่อะ ถึงอยากจะเปลี่ยนก็เถอะ คือเป็นตัวยึดพื้นที่ได้แบบรวดเร็วที่สุดแล้ว ไป marking จุดใหม่ครับ ไปทำพิกัดใหม่ในหน้าด่านหน้าฐานไฟไฟตรงข้ามได้ หน้าบ้านเลยอะ ต่อไปวิงโคนี่ครับ ก็เหมือน ตัวแถวหลังครับ คือมันเรียกใช้ได้เร็วครับ และมี skill slow ใครโดนไปมันก็นิ่งนะ โดนละอัดก่อน สองสามทีแหละ ก็เหมือน combo กับตัวเนี้ยกับหมัดไฟ หมัดไฟเนี่ยได้ต่อยก่อนแน่นอนอยู่แล้วแนวหน้าด้วยด้วยกันเนี่ยหมัดหมัดไฟได้ต่อยก่อน แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามโดน slow ไปอีก หมัดไฟได้ต่อยก่อนสองหมัดครับ ถ้าไม่แน่จริงก็น่าจะล่วงนะ หมัดละแสนสาม เฮ้ย อย่างอันนี้อาจอาจจะจะรอดได้ตีสักทีหนึ่ง แต่เราก็มีตัวอื่นๆอีกนะครับที่ช่วยตี นี่กับ buff ครับ buff ไว้อัดปิดเกม แบบที่กด item ที่หลังเขานะ่ะ ถ้าติดเรา เรากดที่หลังแล้วเราติด buff ก็จะ พรวดเดียวครับ ปิดเกมเลยครับกวาดทั้งฉาก ส่วนแซนนี่ skill โหดครับ แค่ไวไวรัสอีก โอเคครับจะต้องตัดต่ออีก โอเค เลือดเยอะครับ เรามีโอกาสออก skill ออก skill ได้เมื่อไหร่ก็ตายหลายตัวครับ โอเค จบแล้ว Battle Mode ครับ สวัสดีครับ